ท่านผู้ชม ผมรอท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าการเมืองอยากจะเก็บตกสักหน่อยเถอะ อันนี้ไม่น่าเชื่อให้ภาพต้องระวัง ภาพเคลื่อนไหวเล่นไม่ได้นะ น่ากลัวเกิน ที่จะนะ คือเกิดเหตุทะเลาะยิงกันหน้าร้านทองแห่งหนึ่งในเขตอำเภอจะนะเทศบาลตำบลบ้านนา เป็นกรณีคนถูกยิงเป็นสามีภรรยา ภรรยาอายุ 64 สามีอายุ 44 ภรรยาเนี่ยนอนชีวิตบนถนนโดยถูกยิงและก็ถูกแทงที่ลำตัวหลายแผล ขณะที่ฝั่งสามีถูกยิงนอนหงายอยู่บนฟุตบาท ภาพยิงดูไม่เล่นไม่ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น มีรถฟอร์ดสภาพเก่าของทั้งสองคนเป็นรถขายลองกองกับสตอ จอดอยู่หน้าร้านทอง ที่มาที่ไปก็เพราะว่ามือยิงเนี่ย เขาเคยขายอยู่ตรงนี้
อืม
และปรากฏว่าหลังเกิดเหตุมือยิงไม่ได้หลบหนีไปไหนรอมอบตัวชื่อนายหวนอายุ 62 อายุ 62 แล้วนะ
ค่ะ
ถือปืนกับมีดมอบตัว ภาพวงจรปิดอย่างที่บอกไปมันจะทำให้เห็นเหตุการณ์ผมจะเล่าเฉยๆไม่ต้องเปิดเผยภาพ
ก็จะเห็นนายหวนซึ่งเป็นมือปืนเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ท้ายรถกระบะของสองสามีภรรยาคู่นี้ซึ่งนั่งขายผลไม้อยู่ริมฟุตบาทข้างๆรถแล้วก็เหมือนกับเดินมาคุยกันอยู่พักหนึ่งจากนั้นชักปืนออกมากระหน่ำยิงฝ่ายสามีก่อนนะคะ6นัดเรียกว่ายิงจนหมดโม่ส่วนฝ่ายภรรยาเนี่ยกึ่งเดินกึ่งวิ่งหนีอ้อมรถมา
แล้วคนร้ายคือในหวนอายุ 12 เดินตามหลังแล้วก็ชักมีดออกจากกระเป๋า
ตามไปจ้วงแทงไม่ยั้งเลยอะค่ะท่ามกลางเสียงกรีดร้องขอชีวิตและความพยายามที่จะวิ่งหนีตายออกมาบนถนนจนล้มลง
แต่
ถูกในหวนตามมาจ้วงแทงอีกไม่ยั้งเป็นสิบสิบครั้งอะค่ะ
จริงๆในภาพเนี่ยเมียพยายามจะใช้มือใช้เท้าปัดป้องตลอดเวลา หลังจากแทงเมียไปหลายสิบครั้ง
ก็เดินอ้อมรถไปที่ฝ่ายสามีนอนอยู่ตรงฟุตบาทเพราะโดนยิงไปแล้วเนี่ยค่ะเหมือนจะจ้วงแทงด้วยเสร็จแล้วก็เดินวนมาจ้วงแทงฝ่ายเมียอีก2ครั้งนะคะ
คาดว่าคงจะทำให้ขาดใจเสียชีวิตตรงนั้นแหละ
เสร็จแล้วเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ออกมายืนดูร่างฝ่ายเมียที่นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้น
สอบสวนเบื้องต้นมาจากทะเลาะแย่งที่ขายระหว่างสองฝ่ายคือสองผัวเมียกับนายหวน
คือปกติตรงนี้ในหวนเนี่ยเขาขายประจำแต่พักหลังสองผัวเมียเนี่ยอันนี้ตามที่ชาวบ้านบอกนะคะเหมือนกับมาจอดรถแล้วมาขายทับที่ของในหวน
คือมาก่อนเกิดเหตุ
สองฝ่ายมีปากเสียงกันในหวนก็เลยชักปืนออกมากระหน่ำยิงแบบหมดโม่เลยแล้วก็เอามีดปาดตาลกระหน่ำแทงฝ่ายที่เป็นภรรยา
นายหวนให้การกับตำรวจในเวลาต่อมาที่โรงพักจะนะว่าสาเหตุที่ทั้งยิงทั้งแทง จนกระทั่งเสียชีวิต เพราะสองสามีภรรยามาแย่งขายของเพราะปกติหน้าร้อนทองตรงนี้ ตนเนี่ยจะเป็นคนขายผลไม้อยู่เป็นประจำ
แต่ช่วงหลังอ่ะผัวเมียคู่นี้ขับรถกระบะมาจอดขายทับที่และทุกครั้งก็คือชิงมาจอดก่อน
พอมาขอให้เลื่อนไปขายที่อื่นสองผัวเมียก็ท้าทายบอกเข้ามาจอดก่อน
มันไม่ใช่ที่ของใครใครทันใครก็ได้ขายแล้วก็ไม่ยอมเลื่อนค่ะ
ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม
ทุกครั้งที่ผมมาขอให้เลื่อนเขาก็พูดแบบนี้
สุดท้ายเมื่อวานนี้
คุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยก่อเหตุขึ้นค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
คือผมบอกว่าผมไปประจำเขาไอ้หนองเรือไม่ได้มา เขามาก่อนไม่ใช่ตีลุงที่ใช่ถึงเขาว่าเขาไปเรียนใส่ คือมันเราไม่ปัญหาหรอก ถึงผมว่าไม่ใช่ยักษ์โลกแต่ผมว่า คนนู้นไปแล้วมันไม่กว้างคนนี้ไปแล้วมันไม่กว้าง พ่อผมไปคนนี้มาเคลียร์มาคุยใช่ไหม เขาเห็นหน้าเราเขาอยากกอดเราวันนี้
นี่ท่านผู้ชม ดูสิ โอ้โหทับที่อ่ะ
แย่งที่ขายของค่ะคุณผู้ชมบอกมันก็เลยจบลงด้วยเรื่องเศร้าเลยก็คือไม่มีใครได้ขายตรงนี้เลยนะคะ ใช่ไหมคะสรุปสุดท้าย
คู่หนึ่งก็เสียชีวิตทั้งคู่สองสามีภรรยาอีกคนนึงก็ติดคุกยาวเลย
ก็ ค่ะ
แน่นอนเพราะฆ่าสองชีวิตเลย อ่ะ